ผมอะมีเรื่องติดอยู่ในใจตั้งแต่แต่งงานกันใหม่ๆเลยผมจะมีความรู้สึกว่าออยอะไม่ได้ให้ผมเป็นที่หนึ่ง ผมไม่ได้เป็นที่หนึ่งของเขา กลับบ้านทุกวันบางทีผมไม่รู้อะเขากลับไปทำอะไรวะก็นั่งดูเขาใช้ชีวิตของเขาในบ้านเขาอะแล้วผมรู้สึกว่าผมมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยบางทีแบบว่าผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่านี่ผมแต่งงานไปทำไมวะพอมีลูกอะผมเข้าใจว่าเขาคงรู้สึกว่าผมเป็นพ่อของลูกแล้วแต่ว่าผมไม่เคยได้ยินจากปากเขาว่าผมเป็น number one นะ จนกระทั่งไม่นานมานี้เองอะ ผมได้ยินเขาพูด
พูดว่าที่น่าสนใจคือหลายปีที่ผ่านมา มันไม่เคยได้แบบพูดอย่างตรงไปตรงมา
ลึกๆอ่ะออยรู้ว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ number one ของเราอยู่แล้วเพียงแต่ที่ออยให้ priority ก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงมันเหมือนเป็นหน้าที่ที่เราเคยทำมาแล้วแบบอยู่ดีเราแบบชุบแล้วเราจะไม่กลับไปเลยอย่างเงี้ยออยรู้สึกผิดลึก
ๆน่าสนใจคำว่ารู้สึกผิด
ๆตอนนั้นเนี่ยทางนี้มันไม่ได้มีภาระเลยลูกก็ไม่มีบ้านก็มีคนดูแลแล้วบ้านก็เงียบเงียบ
บ้านมันยังไม่เป็นครอบครัวแหละผมเป็นแค่แบบแฟนเขาผมเป็นแค่สามีเขา
คนคนนี้เป็นคนที่เก็บไว้เหมือนกันนะเนี่ย
ออยไม่เคยรู้เลยว่าเขาแบบคิดอย่างนี้
JILWINK วิตามินผิวจากดร.จิลเสริมเกราะป้องกันผิวจากภายในสู่ภายนอกลองเลย JILWINK วิตามินผิวที่ดูแลผิวคุณ
พัฒนาการของลูกแต่ละคนเนี่ย มันไปไกลมากยิ่งมีโซเชียลมีเดียยิ่งมีพี่เลี้ยงในโซเชียลมากมายตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับพัฒนาการของ คู่โตกันดีกว่า
พัฒนาการก็คือตอนนี้พิธีกำลังจะฟันเปลี่ยนเป็นฟันแท้แล้วค่ะ
เขาเริ่มจะ
ใจหายเลยว่าแบบ
ฟันโยกแล้วฟันโยก
มันเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้สึกว่าลูกกำลังจะโตเป็นหนุ่มอะเห็นครั้งแรกแล้วแบบใจหาย
อาจจะไม่ได้ พูดว่าโตเป็นหนุ่มขนาดนั้น
คือมันโตขึ้นไงอีก step นึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติพูดถึงในพัฒนาการในด้านของแบบการเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะอย่างพี่ธีเนี่ยมีสมาธิชัดเจนเห็นชัดมากเขาสามารถที่จะแบบนั่งต่ออีแผ่นแม่เหล็กอะค่ะเป็นปราสาทเป็นอะไรอย่างเงี้ยตามจินตนาการของเขา
อ่า
แล้วตอนเนี้ย DNA เนี้ยมันก็ถ่ายทอดไปที่ไอวา2 ขวบก็นั่งต่อแผ่นแม่เหล็กอะต่ออยู่คนเดียวแล้วก็ต่อเป็นกล่องเป็นคิวบิกสูงขึ้นมาแบบ
ลูกสาว
ถึงหัวตัวเองอะ
ก็คือเรื่องสมาธิก็คือมีลูกสองคนที่โชว์ว่าแบบเขามีสมาธิดีนะ
นั่งต่อได้ ใช่
ส่วนลูกอีกคนนึงก็จะแบบ
น้องพี
น้องพีนี่คือจะเป็นแนวแบบว่าชาวปัญญาแล้วก็การพูดของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรที่แบบว่า พูดอะไรเนี่ยอยู่ดีก็แบบพูดขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาตอนนี้เขาติดอาตั้มมากก็คือน้องเขยบีมเป็นแฟนน้องบัว
ครับ
เขาก็จะมีวิธีการพูดอาตั้มแบบคืออาตั้มเคยพูดว่าจะพาเขาอะไปดูงานไดโนเสาร์ แล้วเขาก็ไปจูงมืออาตั้มพอเขาไปเจออาตั้มเขาบอกว่าอาตั้มอาตั้มอยากจะจูงมือน้องพีไปดูไดโนเสาร์ไหม อาตั้มรักน้องพีที่สุดไหมคือเขาแบบว่า
เขามีวิธีในการแบบว่า
คืออาตั้มอ่ะเขาบอกว่าโหย
มีลูกล่อลูกชนอย่างเงี้ย
ไอคนนี้ถ้ามันโตไปนี่นะสาวๆตาย
เป็นคนที่
วาทศิลป์
ใช่กับ
ใช่
เออ
feeling
ใช่
เหมือนแบบมันจะมีประโยคนึงที่ผมรู้สึกว่าแบบโหพูดขนาดนี้เลยเหรอก็คือแบบเคยโทรให้เขาแบบวิดีโอคอล
เออ
แล้วให้ชวนน้องเขยผมเนี่ยมาที่บ้านเขาก็บอกว่าอาตั้มอาตั้มมาไหมเนี่ยเตียงน้องพีอ่ะมันอุ่นมากเลยนะเตียงพีอุ่นมาก
ครับ โอ้ย
เป็นยังไงคะ
คือมันอาจจะติดมาตั้งแต่หลายๆชาติเนาะแต่ว่าคิดว่าจากไหนที่เขาเห็นน่ะ
ผมไม่เคยพูดว่าเตียงอุ่นมาก
ไม่รู้
ผมงงเหมือนกัน
<laughs> มันก็อาจจะมากับเขาเองแหละบางทีเนาะ
อยากจะชวนอาตั้มมานอนที่ผ้าห่มอุ่นๆเขาหรือเปล่า
แต่ผมว่าเขาก็เป็นคนที่ sensitive หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ feeling อะใช่ป่ะ
เขาเป็นคน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไปใช้
emotional
เป็น emotional
emotional ใช้ feeling แล้วบางทีเราฟังอู้ละลายเลยอะไรอย่างเงี้ยคำพูดใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
เขารู้นะว่าตอนเนี้ยถ้าเผื่อเขาใช้เม็ดนี้
อืม
วิธีนี้อ่ะเขาจะแบบเขาจะชนะอย่างเช่นบางทีแบบเขาสามารถร้องไห้ได้แบบ
อ่า
น้ำตาไหลแล้วก็ เขาร้องไห้อยู่นะ เนี่ยเป็นเด็กระดับนี้
<laughs> เด็กเด็กความสัมพันธ์ของเราสองคนในฐานะที่เป็นพ่อแม่เนาะได้มีโอกาสกลับมาทบทวน กันบ้างไหมเพราะว่ามันยุ่งกับการเลี้ยงลูกอะ
ผมอ่ะมีเรื่องติดอยู่ในใจอ่ะมานานแล้วพี่วู้ดดี้ก็คือตั้งแต่แบบว่าแต่งงานกันใหม่ๆเลยผมจะมีความรู้สึกว่า
ครับ
ออยอ่ะ เขา ไม่ได้ให้ผมเป็นที่หนึ่ง
อืม
ผมไม่ได้เป็นที่หนึ่งของเขา
ครับ
ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าแบบด้วยความที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆใช่ไหมครับเขาก็จะ อาจจะแบบไม่รู้สึกว่าแบบผูกพันกับที่บ้านบ้านคือบ้านที่ผมอยู่ตอนเนี้ยที่อยู่กับเขาเนี่ย เขาก็จะแบบชอบหนีกลับบ้านหมายถึงว่า จะพยายาม
<laughs> หนีกลับบ้านก็คือกลับบ้านทุกวัน
<laughs> กลับบ้านอ่ะ กลับบ้านทุกวัน
แวะไปนั่งคุย
บางทีผมไม่รู้อะว่าแบบเขากลับไปทำอะไรวะคือเหมือนแบบไปถึงปุ๊บผมก็
อ่า
โอเคผมก็ไปนั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วก็นั่งดูเขาแบบใช้ชีวิตของเขาในบ้านเขาอะ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่า ผมมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยบางทีแบบว่าผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าแบบเอ้ยแล้วนี่ผมแต่งงานไปทำไมวะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นทุกวันทุกวันจริงทุกวันแม้กระทั่งวันที่แบบบางที ผมออกไปทำงานผมไม่ได้อยู่กับเขาอะเขาก็ขับรถหนีออกไปอยู่บ้านครับเวลา
ครับ
ใช้คำว่าหนีเนาะ
ผมโทรกลับมา
แล้วทำไมเรา
<laughs> เวลาผมโทรเพราะว่าผมไม่รู้
ครับ
<laughs> อ่า
ผมอะบางทีผมคาดหวังว่าผมโทรกลับมาหาเขาว่าเออเดี๋ยวเย็นนี้กินข้าวกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งนะ เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนะเขาไม่ได้รอผมอยู่ที่บ้าน <laughs> เขาอยู่บ้านเขาตอนนี้เขาเดี๋ยวเขากินข้าวแล้วเดี๋ยวเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีความรู้สึกว่าแบบ เขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวกับผมหรือเขาไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใช้ชีวิตกับผมเลยตอนนั้นนะ
อืม
ผมมีความรู้สึกแบบนั้น
นานไหมครับช่วงนั้น
นานเลยนะคือมันติดอยู่ในใจนานแล้วก็ จนกระทั่งแบบเรามีลูกพอมีลูกอ่ะผมเข้าใจว่าเขาคงรู้สึกว่าผมเป็นพ่อของลูกแล้ว
อืม
ผมเป็นครอบครัวเขาแหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่เคย ได้ยินจากปากเขาอะไรเงี้ย
ว่า
ว่าแบบผมเป็นครอบครัวเขาผมเป็น
ประโยค
number one นะ
อืม
ผมไม่เคยได้ยินจากปากเขาแบบนี้
อืม
จริงๆอันนี้พูดแบบ
ครับ
สัตย์จริงเลยจนกระทั่ง ไม่นานมานี้เองอ่ะ ผมได้ยินเขาพูด ในแบบขับรถอยู่แล้วเขาพูด
เขาพูดว่า
คืออันนี้มันต้องเล่าว่าแบบ อันนี้มันเกี่ยวพันกับคนอื่นนะในครอบครัวซึ่งแบบว่าต้อง
ครับ
เธอยอมให้เรา
แหมเล่ามาขนาดนี้ก็คือว่ามันมีช่วงหนึ่งเนี่ยออยอะทะเลาะกับน้อง
เออเขาทะเลาะกับ
อืม
คือออยก็เป็นบ้านลูกสาวหมดมันก็จะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
น้อง ใช่ ผมเชื่อว่าแบบน้องเขาก็ยังไม่ได้แต่งงานน้องเขารู้สึกว่าแบบ เขาเป็นพี่สาวพี่สาวก็ต้องแบบอยู่ที่บ้านแบบดูแลครอบครัวคือเขายังรู้สึกว่าแบบพี่สาวเขายังอยู่บ้านอะไรอย่างงี้อยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาพูดกับผมประโยคนึงว่าน้องเขายังไม่เข้าใจเพราะว่าน้องเขายังไม่มีครอบครัว
อืม อืม
น้องเขาไม่เข้าใจว่าคนที่แต่งงานไปอะ ครอบครัวใหม่ที่เริ่มสร้างขึ้นเขามีลูกเขามีแบบ พูดหยาบๆก็คือผัวเนอะเขามีลูกมีผัว
อืม
<laughs> ตอนเนี้ยคือ มันก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยวะคือเขาพูดประโยคนี้ระหว่างที่ผมขับรถแล้วเขาก็แบบทะเลาะกับน้องอ่ะ
ไม่ใช่ทะเลาะกับน้องเราอะพรั่งพรูให้เธอฟัง
<laughs> โอเคจะเป็นตอนไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเธอพูดออกมาว่าแบบว่าเราเป็นที่หนึ่งแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกแบบมันเหมือนแบบ
อืม
ความรู้สึกในหัวมันแบบ
ทำไมรู้เหมือนแบบ
ป๊อก ไม่มันรู้สึกแบบนั้นจริงนะมันเป็นแบบมันอยู่ใน
เหมือนเด็กมีปมเลย
<laughs> จนกระทั่งแบบเมื่อไม่นานมานี้ก็แล้วผมก็นั่งทบทวนว่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบเขากำลังสร้างครอบครัวกับเราอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ตอนที่มีลูก4 คนแล้ว
แต่นั่นคือได้ยินจากปากเธอไงเธอพูดออกมาจากปากเธอแล้วแบบว่า
อืม
เรารู้สึกอ่ะมันเป็นความรู้สึก
ที่น่าสนใจคือหลายปีที่ผ่านมา มันไม่เคยได้แบบพูดอย่างตรงไปตรงมา กับความรู้สึกนี้นะทั้งที่ก็คุยกันทุกเรื่องเนาะใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เคย
คือ ต้อง
เหมือนสะกิดนิดนึงว่าแบบออย
ช่วงแรกๆอ่ะผมถามเขาแหละว่าเขากลับบ้านทำไมเขาแบบอยู่บ้านผมแล้วแบบมันไม่มีความสุขเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยผมถามเขานะ
อืม เขาตอบว่า
ผมว่าเขาคงเรียงลำดับความสำคัญแหละว่าเขาอยากให้บ้านเขาตอนนี้เป็นที่หนึ่งมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขา
อืม
อ่ะต้องให้เราพูดบ้างแล้วล่ะ
อันนี้ของคุณพักก่อน
อันนี้มันเป็นมุมของเขา
พักก่อน พักก่อนมาที่มุมนี้มาที่มุมนี้บ้าง
อ่า
ก็คือตอนที่ออยแต่งงานใหม่ๆเนี่ยโอเคแหละไอ้ปรับตัวหรืออะไรแล้วแต่มันมีแล้วค่ะผู้หญิงเราก็คิดถึงบ้านเนาะจนสักพักนึงเนี่ยเราเริ่มปรับตัวได้แล้วเนี่ยแต่ว่าที่ออยยังกลับบ้านอยู่เนี่ยเพราะว่าออยยังรู้สึกว่าออยยังเป็นห่วงที่บ้าน คือมันเหมือนออยให้ความสำคัญกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราก่อนคือบีมเขาไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วไงที่บ้านก็คือมีคนดูแลทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนที่บีมเขาออกไปทำงานอ่ะออยก็มานั่งที่บ้านเพราะออยก็อยู่คนเดียวไงพี่วู้ดดี้ออยก็กลับมานั่งที่บ้านมานั่งคุยกับแม่มาพาหมาไปหาหมอหมาไม่สบายหมาแบบเลี้ยง
ครับ
อืม
มาจนแบบมันแก่มากแล้วมันก็เป็นแผลออยก็กลับมาทำแผลมันทุกวันเพราะว่าคนอื่นไม่กล้าทำมันเป็นแผลสดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กลับมาทำแผลกลับไปเอาหมาหาหมอกลับมากวาดถูบ้าน เพราะว่าที่บ้านไม่มีเมดตอนช่วงนั้นนะคะก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะมันเป็นหน้าที่ที่เราเคยทำมาก่อนแล้วก็พอเราไม่อยู่อ่ะก็ห่วงว่าเอ๊ะจะมีคนทำไหม
อืม
ก็กลับไปทำทุกวันแล้วก็จนตัวเองมีลูกเราก็เฟดออกมาเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีเวลามันเป็นตามธรรมชาติของเราอยู่แล้วเพราะมันไม่มีเวลาอะไรเงี้ย แต่ถามว่าลึกๆอ่ะออยรู้ว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ number one ของเราอยู่แล้วเพียงแต่ที่ออยให้ priority ก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วง ซึ่งอาจจะคิดไปเองก็ได้จริงๆออยไม่ต้องห่วงก็ได้ไงแต่มันเหมือนเป็นหน้าที่ที่เราเคยทำมาแล้วแบบอยู่ดีเราแบบชุบแล้วเราจะไม่กลับไปเลยอย่างเงี้ยออยรู้สึกเหมือนผิดลึกๆอะไรเงี้ยเราก็อยากจะกลับไปทำหน้าที่เราอยู่
อืม ครับ อืม อืม ซึ่งคุณแม่ก็ไม่ได้บอกเธอต้องมาอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ไม่ค่ะที่บ้านออยไม่ได้มีใครเรียกร้องอะไร
เออน่าสนใจคำว่ารู้สึกผิด
อ่
คำเนี้ยน่าส
อ่า
า
นใจมากแล้วมันอยู่ในใจลูกๆทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ อ่า
กับพ่อแม่เนาะ
คือเราก็แค่อยากทำหน้าที่ลูกแล้วก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่า
อืม
โดนทิ้งคือเรารู้สึกว่าการที่เราแบบว่าห่างเขาหนึ่งวันมันเหมือนเราเสียเวลาไปหนึ่งวันเพราะว่าพ่อแม่เรามีแต่อายุมัน
อืม
ทุกวันมันหายไปทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็อาจจะเป็นเหมือนแบบหนึ่งในการแบบว่า ทดแทนบุญคุณก็ได้ให้เขาเห็นหน้าเราให้เขาแบบว่าเราซื้อของไปฝากเขาซื้อขนมหรือว่า
มีเวลากับเขา
ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางนี้มันไม่ได้มีภาระเลยลูกก็ไม่มีแล้วก็บ้านก็มีคนดูแลแล้วบ้านก็เงียบเงียบ
อืม อืม
บ้านมันยังไม่เป็นครอบครัวแหละ
มันไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
แล้วบีมก็ทำงานทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะมัน แล้วผมก็แบบผมก็เหงานะบางที
อืม
<laughs> ความรู้สึกแบบนั่งมองเขาแบบไปใช้ชีวิตของเขาอะ แล้วเราผมก็แบบอยู่คนเดียวโอเคผมจะรู้สึกว่าเขาก็กลับมานอนที่บ้านแหละแต่ว่ามันคืออะไรวะเนี่ยแบบอ๋อชีวิตแต่งงานมันเป็นอย่างนี้แบบในหัวตอนนั้นนะว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้แบบเราแต่งทำไมวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
คนอื่นเขาทำอะไรกันทำยังไงกัน
มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมสมัยก่อนที่แบบว่าเรายังคบกันแล้วเราไม่ได้แต่งงานอะ
แต่พอมีลูกผมว่ามันอารมณ์มันอาจจะเปลี่ยนนิดนึงแต่มันก็ยังเหมือนกับ มันก็ยังติดอยู่มาเพราะว่าบีมก็เพิ่งบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เองที่รู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่ครับเขา ไม่มีเวลาให้เราด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องเวลามันเป็นความรู้สึกไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะ
อืม
ไม่เป็นทีมเดียวกันอะ
อืม
มันเหมือนเขาก็ยังรู้สึกว่าผมก็เป็นคนนอกเหนือจากครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นแค่แบบแฟนเขาผมเป็นแค่แบบสามีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบเรากำลังอยู่ใน รถคันเดียวกันที่จะมุ่งหน้าไปทางเดียวกันอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นตอนนั้นนะแต่ไอความรู้สึกแบบนั้นมันก็จะบอกว่าผมขอบคุณลูกก็ได้คำว่าลูกมันเป็นแบบโซ่ทองคล้องใจอะไรมันก็คือมันก็ใช่แหละเพราะว่าเขามันเป็นโซ่ที่แบบดึงเขามาติดกับผมตอนนี้
เออ อืม ครับ อืม
แล้วผมก็ได้สิ่งที่ผมต้องการ
เออ
ตอนเนี้ย แล้วเขาก็พูดออกมาด้วย
เออ จำประโยคได้ไหมอ๋อที่พูด
จำได้คือมันไม่ได้ทะเลาะกับน้องแบบว่าแบบมีถกเถียงอะไรยังไม่มีนะคะเพียงแต่โอเคมันมีประเด็นที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ ให้เรารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ยแล้วออยก็มาบ่นกับบีมเพราะว่าบีมเป็นคนเดียวที่ออยจะบ่นได้อยู่แล้วอ่ะออยก็จะบ่นว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้เขาคิดแบบนี้ได้ยังไงคือสมัยก่อนเนี่ย ออยไม่ใช่คนที่แต่งงานคนแรก ก็จะมีน้องคนที่เขาแต่งงานก่อนออยออยก็เคยไม่เข้าใจเขามาก่อนเหมือนกันว่าทำไม condition เขาถึงเป็นแบบนี้ แต่พอมาวันที่เราแต่งงานอ่ะอ๋อเราเข้าใจแล้วว่าที่เขาคิดอย่างนี้ที่เขาทำอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ออยก็พยายามจะสื่อสารเรื่องเหล่านี้ให้กับน้องคนอื่นๆที่ยังไม่แต่งงานว่าเอ้
อืม
อืม
ยจริงๆแล้วที่เราคิดอย่างนั้นมันผิดนะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกผิดกับน้องคนแรกที่เขาแต่งงานว่าเราไม่น่าไปคิดกับเขาอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราแค่ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
แต่พอมาตอนนี้พอน้องเข้าใจเราผิดอะเราก็พยายามอธิบายแต่ว่ามันอธิบายไปเขาก็ไม่เข้าใจเราอยู่ดีอะค่ะ
อืม
ออยก็เลยต้องมาบ่นกับบีมว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วแบบเขาไม่เข้าใจหรอว่าการที่เราให้ความสำคัญกับทางนี้มากกว่าเพราะว่าเนี่ยมันคือครอบครัวของออย
อืม
คือจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยน้องได้ยินน้องจะแบบ <laughs> มันไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่า number one มันคือต้องเป็นทางนี้แล้วมันเหมือนผู้หญิงต้องตามสามีอ่ะพี่วูดดี้สามีจะไปอยู่อเมริกาออยก็ต้องไปอ่ะเข้าใจไหมคะมันไม่ใช่แบบว่าเธอไปอเมริกาเหรออ๋อไม่ฉันขออยู่กับแม่ฉันที่เมืองไทยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเป็นก่อนที่จะมีลูกเขาก็จะอยู่
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
อ่ะเป็นไปได้
<laughs> ไม่ต้องอาจจะเป็นไปได้มันเป็นแบบนั้นเขาจะไม่ไปกับผมแน่นอนอันนี้พูดเลย
<laughs>
งั้นเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ว่าทุกวันคนเราเปลี่ยนได้เสมอ
ใช่
even เมื่อชั่วโมงที่แล้วกับตอนนี้ก็คนละคนดังนั้นผมว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน มันก็ทำให้เปลี่ยนแล้วอย่างน้อยสิ่งที่มันติดอยู่ในวันนั้นวันนี้มันก็ปลดออกไปแล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอะไรเข้ามาอีกนะมันไม่มีอะไร
อืม
อืม
แน่นอนใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มีโอกาสแบ่งปันเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก็บไว้เหมือนกันนะเนี่ย
ออยไม่เคยรู้เลยว่าเขาแบบคิดอย่างนี้แล้วแบบตลกมากเลยเพราะพอเขาพูดปุ๊บนะออยรู้สึกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาที่ออยแบบว่าทำงานหรือว่าแบบทำเป็นคือออยรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกับเขามากเลยเพราะว่าออยทำงานกัน
เออ เออ เออ
ตอนนั้นนะเราก็รู้สึกแล้วแต่ว่าเราไม่เคยได้ยินจากปากเธอเท่านั้นเองเข้าใจ
แบบ อ่า อ๋
อืม
ป่ะก็จริงๆเรารู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันตั้งแต่มีลูกกันแหละ
อ อืม
เขาเริ่มท้องปุ๊บเราเริ่มทำงานชิ้นเดียวกันก็คือเราเริ่มปั้นช่อง YouTube ของเราเราเริ่มทำงานด้วยกันแบบไอ้ความรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม อืม อืม
เออ
ออยเข้าใจเพราะว่าคุณแม่บีมเขาเคยพูดเหมือนกันว่า ออยกับบีมทำงานที่มันแตกต่างกันมากค่ะ
อืม
สมัยก่อนออยทำงานออฟฟิศบีมเขาเป็นดาราเนาะเขาก็จะแบบว่าออกจากบ้านเช้ากลับบ้านดึกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ส่วนออยก็จะทำงานเป็นเวลาอะไรเงี้ยแล้วออยก็จะมีเวลาเหลือ gap ระหว่างที่แบบออยเลิกงานกับบีมกลับบ้านเนี่ยออยก็จะไปบ้านออย
อืม
แต่ว่าเวลาบีมอ่ะเขาจะกลับบ้านเขาจะโทร
อืม
report ตลอดว่าเสร็จงานแล้วจะกลับบ้านเธออยู่ไหน
ใช่
ก็จะกลายเป็นว่าออยอ่ะอยู่บ้านมาม่า
อืม
แต่ว่าถ้าเขาถึงบ้านอ่ะออยก็จะถึงบ้านและเรียกกับเขานะเพียงแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าอยู่บ้านแม่อีกแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม หลายคู่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ <laughs> เพราะว่า ก็เชื่อว่าก็คงมีหลายกรณีที่ใกล้เคียงกันหรือว่าอาจจะต่างไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็คือแน่นอนเรื่องการสื่อสารแล้วก็สิ่งที่อาจจะไม่ได้พูดคุยแล้วก็ความเข้าใจว่าชีวิตมันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์การแต่งงานของแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันจะบอกว่าคู่นี้นะครับมาทีไรแล้วก็ได้เปิดเผยความในใจทุกๆครั้งแล้วก็แน่นอนจะไม่ได้มีโอกาสคุยกันเลยถ้าหากว่าไม่ได้มี
อืม
partner อย่าง JILWINK ที่พาทั้งคู่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ถามเลยว่า JILWINK เนี่ย มันเข้าไปมีส่วนกับชีวิตตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังต่อเนื่องถูกป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ประมาณ2 ปีแล้วค่ะพี่วูดดี้คือตั้งแต่ออยนี่แบบเพิ่งคลอดลูกสาวเมื่อก่อนนะคะคือมีปัญหาเยอะมากหมายถึงปัญหาผิวนะโดยเฉพาะตอนเลี้ยงลูกเลยเพราะว่าออยมีปัญหาผิวแห้ง
อืม
แห้งมากๆแห้งแบบว่าเกาจนแบบนอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำด้วยเพราะว่าเราเป็นคนขาวนะเวลาโดนแสงแดดอะไรเงี้ยมันก็ sensitive ง่ายส่วนของบีมเขาก็จะบ่นว่าเขาเป็นคนแบบผิวแห้ง
ก็ทานเนี่ยครับ JILWINK 2 ปีแล้วครับผม
ใช่ ดีขึ้นทุกอย่างทั้งตัวเลยเพราะว่าทานเข้าไปมันบำรุงผิวจากภายในไง
อืม
ฉะนั้นนะเรื่องแบบฝ้ากระก็คืออันเนี้ยช่างแต่งหน้าทักนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆแบบว่าเราคือเราเห็นหน้าเราทุกวันแล้วเราอาจจะไม่ได้สังเกตหรอกแต่ว่าช่างแต่งหน้าทักว่าคือออยจะมีกระแหละ
อ่า
เขาก็ทักว่ามันดูจางลง แล้วรูขุมขนเรามันก็จะดูแบบกระชับขึ้นด้วยความที่แบบว่าพอมันผิวแห้งหน้ามันผิวมันจะมันอ่ะ
ใช่
ไม่พูดเดี๋ยวมันจะยาว
คือเรามีความรู้สึกว่าเธอผิวนุ่มฟูขึ้นแหละพวกริ้วรอยอะไรต่างๆใช่แล้วก็คือแบบช่างแต่งหน้าเขาชมเขาบ่อย
<laughs> สวยขึ้น
เนี่ยอย่างก่อนออกมานี่เขาก็ชม
ฉันแต่งหน้าถ่ายรูปอ่ะสวยค่ะสวยค่ะฉันก็โพสใหญ่เลย
<laughs> สวยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าคุณภาพผิวดี
<laughs> ใช
เราก็จะแบบว่ามันจะแสดงออกมาทางนี้นะเราก็คือเป็นพรีเซนเตอร์มา2ปีเราก็ทานมา2ปีด้วยแหละพร้อมกับการออก
่ ใช่ค่ะ
JILWINK
เขาก็ชวนไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะไปดูว่าเขาผลิตยังไงไปฟังแลบเขาทดลองมีการวิจัยออกมา
อืม
อ่า
เป็นยังไงอย่างเงี้ยเพื่อให้เราอ่ะมั่นใจว่าที่เราจะทานเข้าไปเนี่ยมันมีผลงานวิจัยรับรองนะแล้วก็มีการวิจัยกับคนมาแล้ว
ครับ อืม
อืม
ว่ามีผลเป็นยังไงยังไงดีขึ้นตาม step เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูว่า โรงงานเขาเนี่ยมีมาตรฐานยังไงแล้วคือโรงงานเขาเนี่ยเป็นโรงงานลำดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นอะ อะไรที่มันจะผ่านออกมาได้เนี่ยมันค่อนข้างจะต้องแบบ strict มาก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือสารสกัดพระเอกของเขาคือเซราออร่าเอ็กซ์เนี่ยค่ะเขาได้จากข้าวญี่ปุ่น 80,000 กิโลสกัดให้เหลือเซรามายเข้มข้นแค่1กิโลกรัม
อืม ครับ
นอกจากนั้นในนั้นยังมีสารสกัดอีก4ตัวด้วยกันโคเอนไซม์ Q10
โคเอนไซม์ Q10
อืม
มี
แอสตาแซนทีน
แอสตาแซนทีนมีน้ำมัน
อืม
sea buckthorn มีน้ำมันเมล็ดองุ่น
ครับ
ครับผมทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของผิวทั้งหมด
อืม
ซึ่งเขาจะมีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งเรียกว่า double capsule ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่จะช่วยเก็บกักสารสกัดต่างๆให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดที่พร้อมในการดูดซึมของร่างกายนะครับผม ถ้าเผื่อพี่วู้ดดี้เอาเม็ดมาดูเนี่ยมันจะเห็นเป็นเม็ด2ชั้น
อืม
อยู่ไงก็คือชั้นแรกเนี่ย
อืม
เราจะเห็นเป็นน้ำสีส้มๆนะครับอันนี้ก็คือมีน้ำมันเมล็ดองุ่นมีน้ำมัน sea buckthorn อยู่นะครับผมตัวนี้แคปซูลเขาจะไปแตกตัวในกระเพาะอาหาร
อืม ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยตามผลวิจัยเขาบอกว่าดูดซึมที่กระเพาะอาหารคือดีที่สุด
อืม
จากนั้นเนี่ยไอ้เมล็ดสีขาวข้างในเป็นสารสกัดเป็นลักษณะเป็นผง
ครับ
จะเคลื่อนตัวไปแตกตัวที่ลำไส้เล็กแล้วก็จะดูดซึมตรงนั้นนะครับผม
อืม อืม เวลาเรามีครอบครัวเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่ามีลูกแล้วก็หน้าก็โทรมเสริมโน่นครั้งแรกที่ให้ความสนใจกับตัวเนี้ยมันเป็นเพราะอะไรนะเราเคยคุยกันเรื่องนี้
ใช่ครับ
ยังไงนะ
มันเอจแหละพี่วู้ดดี้
<laughs>
คือเราอยากเป็นพ่อแม่ที่เราต้องยอมรับว่าเรามีลูกตอนอายุค่อนข้างเยอะนะ
เออ
เรามีตอน40แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแบบกว่าลูกจะโตกว่าลูกจะแบบเป็นวัยรุ่น
ครับ
อายุ20เรา60แล้วนะเราเคยเห็นผู้ใหญ่
อ๋อคำนวณแล้วเหรอ
คำนวณแล้ว
มาถ้าเขา 20 คูณ60
คำนวณแล้ว ใช่
เพราะว่า40พอดีที่ห่างกันค่ะ
เพราะใช่ 40พอดีเพราะฉะนั้นตอนที่ลูกเป็นวัยรุ่นน่ะเราอยากจะ
อืม
สดใสอยู่กับเขาอ่ะ
เออ
เราเคยเห็นพ่อแม่เราอายุ60เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย
อืม
มัน
<laughs>
คือเราก็อยากจะดูแบบโอเคอาจจะไม่ใช่วัยรุ่นน่ะพี่วู้ดดี้แต่ว่า
อืม
ไม่เยิน
ไม่เยิน
เออ
<laughs> เพราะว่าถ้าสมมติว่าอีกหน่อยเราต้องไปเจอเพื่อนลูกหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้ลูกเขารู้สึกว่าพาพ่อแม่ไปด้วยได้อยู
ใช่ อ่
อ๋อ่เพราะโดยเฉ
อ่
า
ลี่ยพ่อแม่ของเพื่อนอาจจะอายุน้อยกว่าเราอ
า ใช่
เป็นไปได้เป็นไป
ื ม
มันเป็นไปได้เลยแหละ
ได้เลย <laughs> ไม่แล้วผมว่าเดี๋ยวนี้คน อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานอยู่ในวงการด้วยเวลาเรามองไปอุ้ยเดี๋ยวนี้คนอายุ50เขาก็ยังแบบว่า
ครับ
<laughs> ใช่ดูดี
ยังดูเฟรชดู
ใช่ใช่
มาก
ดี
ใช่ใช่ใช่
อยู่หลายคนเลยอ่ะบางทีเราไปถามเคล็ดลับเขาเขาก็ต้องบำรุงตัวเองด้วยการ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
กินวิตามินนู่นนี่นั่นเป็น
อืม
คือ
ธรรมดาอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้นวัตกรรมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นดิปวิตามินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
ซึ่งบางอย่างอ่ะมันแพงมากๆพี่วู้ด่ดี้ออยก็ว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันเร็วมันใกล้ตัว
ใช มันเร็วมันตอบโจทย์แล้วก็
ตอบโจทย์
ถือว่าราคาดีมาก
อืมแต่มันต้อง
ใช่
สำหรับการดูแลตัวเองใช่ครับ
ต่อเนื่องนะมันต้องต่อเนื่องเพราะอย่างที่ชีเฉิด บางทีมันก็เหมือนกับ quick fix อะเนาะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในร่างกายอย่างต่อเนื่อง
ใช่
คือตามผลงานวิจัยเลยค่ะพี่วู้ดดี้ก็คือ1สัปดาห์แรกนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าผิวเรามีความฟูขึ้น
อืม
เพราะด้วยความที่เขาแบบรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ
ใช่
อืม
ผิวคนที่ผิวแห้งนะจะรู้สึกชัดมากว่าผิวมันแบบ
อืม
มีน้ำมีนวลขึ้น
อืม
แต่งหน้าก็ติดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอ2สัปดาห์เนี่ยก็จะดูแบบกระจ่างใสขึ้น
อ่
อืม
อันนี้ตามงานวิจัยนะคะ
า
อืม
พอ1เดือนเนี่ยจะรู้สึกว่าริ้วรอยตื้นๆเนี่ยค่ะมันเริ่มแบบจางลงเวลายิ้มเป็นริ้วเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะแบบเอ๊ะ
อืม
เวลาแต่งหน้าแล้วมันแบบเวลาคนที่ทารองพื้นเยอะๆเวลายิ้มมันจะเป็นริ้วมันจะชัด
อืมอืม
อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยผิวละเอียดขึ้นแต่จริงๆต้องบอกว่าต้องทานต่อเนื่องอย่างที่วู้ดดี้บอกอะค่ะ
อ่า
อืม
เพราะว่าอาหารวิตามินเสริมต่างๆอย่างเงี้ยคือมันใช้เวลา
ครับ
มาทั้งนี้ทั้งนั้นคือขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยว่าที่ผ่านมาคุณใช้ผิวคุณโหดแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม ใช่
อืม
แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายฉะนั้นนะคุณ
อืม
อืม
มั่นใจได้ว่าทานได้ยาวๆ
อืม
จริงๆความชราหรือว่าความย่นเนี่ยมันไม่ได้มากับแค่เรื่องการไม่ดูแลตัวเอง หรือว่าอายุมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันมาจากการที่เราไม่มีความสุขคือยิ่งเรารู้สึกทุกข์ใจเศร้าเช่นมองกระจกแล้วก็ฉันแก่จังมันก็จะยิ่งเร่งฮอร์โมนแล้วก็สภาพร่างกายให้มันแก่เร็วจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเนี้ยครับพอใช้ปุ๊บเนี่ยเชื่อมั่นว่าพอเราเห็นผลปุ๊บมันก็ happy เนาะ
ใช่ครับ
พอ happy จิตมันก็ โอกาสที่มันจะเหี่ยวย่นมันก็จะช้าลงนะดังนั้นมันก็เป็นผลทางจิตวิทยา
อ่ามัน
อ่าใช่
อย่างแน่นอนว่าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกพอพี่รู้สึกผิวพี่โอเคเหรอ
อ่
อ่าใช่
แล้วเวลาโอเคเพราะมั่นใจเพราะมั่นใจพี่มั่นใจว่าร่างกายมันไม่ตาย
า อ่า
เซลล์มันก็ยังแบบกูไม่ตายกูยังโอเคอยู่มึงดูแลกูแล้ว
<laughs>
มันผมว่ามันเป็นแบบว่า เสริมกันไปเสริมกันมา
ใช่
อืม
มันเสริมกันไปเสริมกันมาครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อคนบอกว่ากินแล้วแล้วมันจะยังไงแบบสู้แบบไปผ่าตัดแล้วบอกว่าเฮ้ยมัน long term ก่อนนะ
ใช่
อืม
เออเออแล้วในแง่ของ cost อะใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่
อันนี้กินยังไงนะครับ
จริงๆตามผลวิจัยนะครับผม14วันที่พูดไปเนี่ยเขากินแค่วันละเม็ดเองก็
ครับ อืม
อืม
คือประมาณ6มิลลิกรัม
ครับ
ของโดสนะครับผมแต่ว่าในลักษณะของเราที่เราทานตอนแรกๆเนี่ยเรากินวันละ2เม็ด
เออ
อืม
อันนี้เรียกว่าแบบเป็น boost เลย
บูส
boost up นะครับถ้าเกิดอยากเห็นผมที่ชัดเจน
แต่ว่าออยโหดกว่านั้นอีกพี่วู้ดดี้เพราะว่าออยเริ่มทานหลังจากที่ออยหยุดปั๊มนมลูก
อืม
คือผู้หญิงท้องสองออยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงนะแต่สำหรับออยนะคะมันแห้งมากคือแบบว่าเสียทุกอย่างออกไปแล้วแบบท้องแรกออยว่ามันแย่แล้วนะท้องสองคือพัง
ครับ อืม
อืม
ผิวคือแบบออยคันขาออยจนออยเกาเป็นแบบ เป็นลายเล็บอะ
ครับ
ทั้งขาเลยเพราะมันแห้งแล้วมันคันมากค่ะ
อืม
จนแบบพอหยุดปั๊มนมคือแอบหยุดเร็วกว่าที่ตัวเองกำหนดด้วยเพราะตอนแรกออยกะว่าออยจะหยุดสักกุมภาอะไรเงี้ยออยก็แบบ skip มาหยุดแบบพฤศจิกาธันวาออยหยุดแล้วเพราะว่าแบบอยากจะไปกินเร็วๆเนี่ยเพราะว่าตอนปั๊มนมเนี่ยเขายังไม่แนะนำให้ทานพอทานไปออยก็รู้สึกว่าผิวออย
อืม ครับ
ที่มันคือออยกลัวจะเป็นแผลเป็นเพราะว่าอายุเยอะอ่ะมันจะเป็นแผลเป็นง่าย
อืม
ก็โชคดีที่แบบว่าไม่เป็นแผลเป็นตรงที่ออยเกาเยอะๆอะค่ะ
อืม
แล้วก็ผิวท้องออยจากที่มันแบบแห้งมากๆอ่ะ แล้วแห้งจนถึงขั้นแบบออยรู้สึกว่ามันคือผิวอักเสบหรือเปล่ามันจะขึ้นมาเป็นตุ่มๆเหมือนยุงกัดอ่ะ
อืม
อืม
บางทีแบบเป็นเต็มท้องแล้วมันก็จะคันๆอ่ะ หาย
อืม
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันดีว่ามันกินแล้วมันได้ทั้งตัว
ครับ
ตอนนั้นอะออยไม่ได้ห่วงหน้าตัวเองเลยออยเอาตัวก่อนเลยเพราะว่าผิวมันแห้งมากทาครีมทุกวันนะคะแต่มันก็ยังเอาไม่อยู่ฉะนั้นออย
เออ
อืม
เลยเห็นประโยชน์ของการดูแลผิวจากภายในด้วยเพราะว่าบางอย่างอะข้างนอกอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องเสริมข้างในด้วย
อืม มานั่งในวันนี้ต้องมี
โปร
โปรโมชั่น
ปกตินะครับผม JILWINK 1กล่องเนี่ย
อืม
ราคา 1,290 บาท
ครับ
วันนี้จัดโปรพิเศษเลยเพราะว่า2ปีนะครบรอบ2 ปี
คราวที่แล้วเราเป็น1แถม1 990ใช่
อ่า
เออ
ไหมคะพี่วู้ดดี้แต่คราวนี้
นี่แล้ว2 ปีแล้วเหรอ
ใช่
ฮะ
จิววิง2ปีแล้วค่ะพี่วู้ดดี้
ที่เรามานั่งคุย2
ใช่
ปีแล้วเหรอ
ใช่แล้วต้องพูดอย่างนี้ว่าทุกครั้งคือเรามีไลฟ์ขายมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนเข้ามาทักเราอ่ะเขาจะแบบ
เออ
เขาจะมาช่วยรีวิว
proudly present เขามาช่วยรีวิวทุกครั้งเลยว่าแบบ
ดีมากเลยค่ะทานไป5กล่อ่งแล้วบางคนทานไป30กล่อง
ใช อ่
อ่า
เงี้ยก็ม
า
ี
อ่าอ่า
แล้วต้องบอกว่า 2ปีนี่ยอดขายคือมีแต่ขึ้นนะครับไม่มีตกเลย
โอ้ว้าว
อืมต้องบอกว่า
ว้าว
คือตัวมันดีใจตรงที่ว่าเราทานแล้วพอเราเห็นผลแล้วเราบอกไปอ่ะคนที่ทานไปเขาเห็นผลเหมือนเราอ่ะเราได้เหมือนมอบสิ่งดีๆแบบ
อืม
เออ
เป็นตัวกลางในการที่จะแบบ
ใช่
ส่งต่อ
เออ
ซึ่งหนึ่งคือเห็นผลสองคือราคาไม่แพง
ครับ อ่ะหนึ่ง
โปรต่อ
โปร
กล่อง1,290 แต่
<laughs>
ใช่แต่วันนี้
วันนี้
1,290
คือ2แถม1ค่ะ
สอง
ครับ
เหลือ990บาท
ใช
จาก 3,870ใช่ไหม
่ ใช่ครับผม
ใช่
อู้หลายพันเลยแล้วเนี่ย
นี่เรียกว่า
ใช่ใช่
ราคา
นะฮะ
ใช่ราคาพิเศษอันนี้คือฉลอง2 ปีจิววิงเลย
พิเศษมาก ก็คือ 3กล่องได้ไปเลยในราคาเพียงแค่990บาท
ใช่
ต้องตักตวงเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าโปรนี้พิเศษเฉพาะคนที่ติดตามดูคอนเทนต์นี้และยิ่งถ้าเกิดว่าเพิ่งโพสต์ไปคุณก็จะมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับเอาว่าถ้าคุณดูคอนเทนต์นี้และเราพูดถึงโปรเนี่ย
ตักตวง
อืม
แปลว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับช่องทางคือ
ใช่ครับ
ช่องทางคือคุณจะสั่งที่ LINE ก็ได้ค่ะเป็น LINE แอดนะคะ @JIL56
อืม
นะคะหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะคะ
ครับ
021146444 ค่ะหรือว่าจะเป็นตัวแทนของ
ครับ
JILWINK ทั่วประเทศได้เลยค่ะ
นะครับส่
ใช่ครับ
ส่งฟร
ส่งฟรี
งฟีรีนะ
ส่ง
ใช
ครับ
ฟรี
ห่รือสแกน QR code หน้าจอได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอย้ำโปรหน่อยดีกว่านะครับจิวิง1กล่อง ราคาเต็ม 1,200 นะครับแต่วันนี้3กล่องเลยเหลือแค่990อันนี้คือคุ้มมาก
ใช่
แล้วไม่น่าจะมีโปรแบบนี้ที่หาดูได้ง่ายหรือว่าหาซื้อได้ง่ายจาก2คนนี้กับจิวิงนะครับมี Line @JIL56 มี QR code ที่คุณสามารถสแกนได้และมีหมายเลขโทรศัพท์02 1146 4หรือว่า6444ตัวแทนทั่วประเทศก็สามารถสั่งได้จะส่งฟรีทั่วประเทศดร.จิวอยู่เคียงคู่คนไทยมายาวนานเหมือนคู่นี้เลยนะครับ <laughs> อยู่นานจริงๆแบรนด์นี้มาตั้งแต่เรื่องของสกินแคร์
นะ ใช่ครับ
และวันนี้เป็นสกินแคร์ที่สามารถทานได้แล้วก็มีอีกหลาย SKU ด้วยกันนะครับพี่ต้องกินแล้วเรื่องผิวพี่
นี่
ใช่
เนี่ย
นี่ครับอาจจะทำส่งมอบเลยครับ
พี่วูดดี้นี่เอาไปให้หมดเลยค่ะ
นี่จิวิงอยู่กับเราตอนนี้แล้ว